สวัสดีค่ะ การบ้านเด็กๆวันนี้นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ฝนจ๋านะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้เลย ใบงานของเราวันนี้ ซึ่งไม่ยากนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆลองทำ ก่อนอื่นคุณครูจะขออธิบายให้ฟังก่อนนะคะ ว่าเป็นใบงานของสัปดาห์แรกที่เราเรียนเรื่องหน่วยฝนจ๋านะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ใบงานของเด็กๆจะมีรอยประชื่อของเด็กๆอยู่ แล้วก็มีเลขที่ของเด็กๆ แล้วก็ห้องเรียนของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยประ แต่จริงๆแล้วของคุณครูตรงนี้รอยประจะไม่มีนะคะ แต่ของเด็กๆจะมีให้ฝึกเขียนชื่อของตัวเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันก่อนนะคะ คำชี้แจงเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตามเส้นประพร้อมระบายสีวัฏจักรการเกิดฝนให้สวยงามนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้คือรอยประนะคะ อ่านว่าวัฏจักรการเกิดฝน วัฏจักรการเกิดฝน อีกรอบหนึ่งนะคะ วัฏจักรการเกิดฝน วัฏจักรการเกิดฝนคืออะไร ก็คือฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร วัฏจักรได้อธิบายหมดแล้ว วัฏจักรก็คือจะเป็นวงกลมแบบนี้ การเกิดฝนเกิดได้อย่างไง อันดับแรก ตามลูกศรเลยนะคะ ฝนตกลงมา มาเจอแสงแดด ระเหยกลายเป็นไอน้ำ มารวมกันเป็นก้อนเมฆแบบนี้ แล้วก้อนเมฆลอยขึ้นไป ควบแน่นกันแบบนี้ จนแน่นมากๆเลย ทนไม่ไหวก็ตกลงมา กลายเป็นน้ำเหมือนเดิม ให้เด็กๆเริ่มเขียนรอยประจากคำว่าวัฏจักรการเกิดฝน แสงแดด ฝนตก เมฆ ไอน้ำ แล้วระบายสีให้สวยงาม อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเขียนตามรอยประพร้อมกันก่อนนะคะ ไป จับดินสอนะคะ เริ่ม ช้าๆ เด็กๆฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะโอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขียนคำว่าแสงแดด ฝนตก ไอน้ำ แล้วก็ก้อนเมฆ และระบายสีให้สวยงาม ทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ลองทำด้วยตัวเองนะคะ การบ้านวันนี้มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาดูกันใหม่ว่าเป็นการบ้านอะไร อย่าลืมดูวิดีโอของคุณครูน้องด้วยนะคะ จะอธิบายเรื่องการเกิดฝนได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ วันนี้สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย